เย
แบบว่าเปิดเพลงอะไรที่มันแบบ
้ เฮ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
no no copyright ได้ไหม
ต้องเขียนว่าอะไรอ่ะ อ่า
Hi Hi สวัสดีครับ Hi
สวัสดีครับผม
Hi
เขียนว่า no copyright music เหรอ
Yes สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแป๊บนึงนะ ไม่ได้เล่นเกมนะครับผม
วันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่
เปิดเปิดเพลง
Night Dream The Series
ใช่
ตอนสุดท้ายแล้วครับ Today is the last day of of what?
The last episode of Night Dream เย
Yeah, last episode of Night Dream.
้ ครับผม โอ้ยไม่เครียดเปิดละ <laughs> ไม่เปิดแล้วกันเนาะ
Okay. Okay, can't wait. Me too, me too.
โอมอย่าเพิ่งเล่นเกม ไม่ได้เล่นเกมครับผมเปิดเพลงอยู่นะใช้จอยเปิด สวัสดีทุกคนนะครับผมทุกคนได้ดู Night Dream มาทั้ง ห้า อี พี กันหรือยังครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ
Hello. Okay.
ถามความรู้สึกพี่ตู้ก่อนดีกว่าว่าตอนนี้ รู้สึกยังไงครับหลังจากที่ได้ออนมาห้าตอนแล้ว
รู้สึกยังไง ขนลุก
รู้อะไรอ่ะ
เออเหมือนแบบว่ามันเป็นซีรีส์เรื่องแรกอะแล้วก็เลยแบบว่าอืม
อ่าฮะ
so มีคนไทยอยู่ในนี้ไหมครับไม่งั้นเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษเออมันไม่รู้สิ
ยังไม่หายขนลุกอีกเหรอ
ทุกครั้งที่ดูมันก็จะแบบมีความแบบว้าววู้วู้วู้อย่างเงี้ยตลอดเลยอะ
เพราะว่าเป็นหน้าตัวเองป่ะ
ก็ด้วยไหมมันก็หมายถึงว่าทุกคนเป็นคนใกล้ตัวกันหมดเลยก็รู้สึกว่าตื่นเต้น
เออ เออก็เข้าใจได้นะครับ
ใช่ครับนี่ครับอ่ะถือถือเอ้า
ผมก็ยังขนลุกอยู่เหมือนกัน
คิดถึงสุดๆเอาไว้เจอกันได้ไหมครับ
นี่นะครับผมใครยังไม่ดูก็ไปดูนะครับผม รู้นะว่าแอบไม่ดูอ่ะ
ใช่ Someone say our chemistry is great. Thank you.
Really ขอบคุณครับ
ดีค่ะมาช้าแต่มานะสวัสดีครับ
ไม่ช้านะเพิ่งมาเมื่อกี้
จริงมันเพิ่งมันเพิ่งเปิดไลฟ์เอง
จริงจริงวันนี้ไม่มีอะไรมากผมจะมาชวนทุกคนไปดู Final อี พี กันนะครับผมเพราะว่า
ใช่
ตอนนี้เป็นตอนสุดท้ายแล้วนะครับผมก็มีหก อี พี ด้วยกันนะครับ
อ๋อโอ้โอ้โอ้เลยเหรอคะต้องตำละไหมตำอะไรครับ
ทำอะไรน่ากลัวจังเลย
หลวงพระบาง นั่นแหละแต่ว่าที่รู้สึกว่า จะเล่าอะไรดีอะนึกไม่ออก รู้สึกว่า อี พี สุดท้ายน่าติดตามเพราะว่า มีซีนดราม่าหลายซีนมากแล้วก็รู้สึกว่า
ใช่
เอ่อซีนที่เป็นซีนยากๆอ่ะอยู่ใน อี พี สุดท้ายก็เกือบหมดเลยทุกคนรู้หรือเปล่าว่า อี พี ที่ห้าที่ผ่านมามันมีมันมันคือเอาอย่างงี้จะเล่าให้ฟังว่าการถ่ายทำซีรีส์อ่ะมันไม่ได้ถ่ายแบบเรียงเรียงเรียงตอนใช่ปะ
อ่าใช่
และ อี พี ล่าสุดอ่ะมันมีมันมีซีนที่เราถ่ายกันวันแรกด้วยนะหมายถึงว่า ซีนแรกที่ถ่ายทำแต่มันอยู่ตอนที่ห้าเลยอ่ะ
อืม
เล่าทำไม
ไม่ซีนแรกอมว่ายน้ำ
อ่าพังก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 า
สวัสดีทุกคนนะครับผมทุกคนกินข้าวกินปลากันหรือยัง
ทุกคนด่านนายเยอะๆนะ นายรู้ใจตัวเองหรือยัง
ในดูใจตัวเองหรือยัง ไม่รู้เหมือนกันนะครับต้องไปดูใน อี พี หกนะครับ
อ้าว
อืมอาจจะไม่รู้ก็ได้นะครับผมอาจจะ จบคาคาให้มีซีซั่นสอง หรือเปล่า
โอ้ โอ
คุณไม่อยากให้มีซีซั่นสองเลยครับพี่ตู้เซฟ
้ ถามนักเขียนก่อนได้ไหมว่านักเขียนเขาแบบว่า
เขาเขียนล่วงหน้าไปถึงในเรียนจบแล้ว
อ๋อ เหรอ
ไม่รู้พูดเล่น
อ๋อ Love from India Night Dream
อืม อืม
It's not K N I G T it's N I G H
เรามาเปิด ให้ทุกคนถามกันดีกว่านะครับผม อ๋อ
Okay, open the question question เหรอ
ไม่ไม่ถ้าเขามีคำถามเขาจะส่งมาเอง ทุกคนสามารถถามคำถามกับ Night Dream นะครับผมอันนี้จะเป็น session สุดท้ายก่อนที่จะ อี พี สุดท้ายนะครับผมเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะได้ถามแล้วนะครับ
ใช่
เอ่ออยากรู้อะไรก็พิมพ์มาแล้วกันนะครับผมไม่ต้องเกี่ยวกับ Night Dream ก็ได้เกี่ยวกับพวกเราก็ได้นะครับผม
จริงๆเราสองคนอ่ะเอาพูดกันตามตรงว่ายังไม่ได้อ่านตัวที่เป็นเล่มซีรีส์เลยเนาะ เราอ่านแค่ตัวบทละครเนื่องจากว่าซีรีส์ของพวกเราอ่ะมีการถ่ายทำก่อนที่ซีตัวตัวเล่มมันจะเขียนเสร็จด้วยซ้ำอยากรู้อยากรู้เหมือนกันว่า
ใช่ใช่
ความเหมือนกับความต่างอ่ะคือ คือคือคือมันต่างกันเยอะไหมแต่ว่ามีแต่คนบอกว่า ใน แย่มาก
ในอุบาทในเป็นคนอุบาท
ชั่วมาก
อืม
มาใจเหรอ
อุ้ยแต่ว่าพี่บอลพี่บอลเข้ามาพี่บอลบอกว่า
พี่บอล
ทักทายคิดถึงเจคิดถึงพี่บอลเหมือนกันนะครับผมช่วงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คิดถึงจ้าเด็กๆคิดถึงพี่บอลมากเลย ร้องไห้ได้ไหม
น่าจะ ยุ่งๆใช่ไหมพี่บอล
ใช่พี่บอลเป็นยังไงบ้างผู้กำกับเราอยู่ในไลฟ์นี้ด้วยนะครับ
สำหรับเอ่อสำหรับใครที่คิดว่าบอลพี่พี่บอลเป็นใครก็คือผู้กำกับ Night Dream นั่นเองนะครับผมถ้าเอ่อชอบ sequence หรือว่าชอบ cinematography ของเรื่องนี้นะครับก็ต้องยกเครดิต
ใช้ภาษายากมาก
เออก็คือถ้าถ้าชอบซีรีส์ชอบการตัดก็ ก็ไปชื่นชมพี่บอลได้นะครับผมคณาโตจุดบีนะครับ
นี่ love
ขายงานให้พี่เลย
from India you guys are amazing thank you love from Myanmar love from Bangkok
ครับผมโอ้ยนี่มี question อืม
question นี้คืออะไร
ดูย้อนหลังทางไหนครับ ตอนนี้ดูได้ทางเดียวก็คือช่อง Youku International นะครับผม มันจะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง Android แล้วก็ Apple เลยนะครับผมอืม
ใช่ iOS ครับเขาเรียก iOS ไม่ใช่ Apple
เออใช่ใช่นึกคำไม่ออกนะครับผมอืม
ใช่ Youku International นะครับ ยัง ไม่ได้มีเอ่อใครที่ยังไม่ได้ดู ไปดู อี พี แรกได้
ครับผม
ฟรีที่ YouTube นะครับ แล้วก็ อี พี อื่นๆอาจจะต้อง
อืม
ย้ายสำมะโนครัวมาที่
Youku นะครับผม Y O U K U นะครับ
ใช่ครับ Love from Hong Kong Love from Bangkok Love from Indo ในนิยายกับในซีรีส์เหมือนกันเลยครับ
แล้ว ก็ อืม
แต่นิยายจะบรรยายความรู้สึกตัวเองเหรอขอลืมนึกกว่า นิดนึง เข้าใจเข้าใจ ไนท์แย่จริง สับสนอะไรก่อนจุดเขาตั้งหลายรอบยังสับสน เขินนะรอบนั้นพวกเธอนักแสดงเก่งจริง
ด่าเลยครับด่าเลย
พี่บอลบอกว่านักแสดงเก่งจริง ไม่จริง พี่บอลจะโคช่วยเยอะมากจริงๆแล้ว น้องดีมเมาน่ารักมากเลยค่ะไม่บอกหรอกไม่บอกหรอกว่าเมาจริงหรือเปล่า
เดี๋ยวทำ question question นี้ก่อนสาพินไว้
พระเอกจะโดนหยุมหัวไหมคะ คืนนี้ ถ้าใครเห็น ถ้าใครเห็น teaser อีไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไร ตัวอย่าง episode สุดท้ายอะก็จะเห็นฉากที่พี่เดย์โดนไนท์ต่อยใช่ไหมเราต้องมาดูกันนะครับว่า
อ๋อ
ไนท์จะโดนหยุมหัวอะไรยังไงคืนหรือเปล่า ถูกไหม
อืม สรุปก็คือ โดนดีมต่อยนะครับผมเพราะว่า เพราะว่าเบื่อแล้วไม่ไม่จีบแม่งแล้ว
อ๋อดีมกล้ามใหญ่มาก
เออ ดีมต่อยไนท์เองนะครับผม มีมีคำถามอีกนะครับ อ่าอะไรเนี่ย Daydream or Night Dream
Dream เฉยๆ <laughs> only dream
ดีมเฉยๆขอขอดีมเฉยๆไม่คู่กับไนท์ด้วย
รอเล่น รอดูแล้วกันครับว่าตอนจบจะเป็น daydream or night dream
นะครับผม เดี๋ยวเรียกดอมกันเองนะครับอืม อืม เวลาอ่านบทมีเครียดกันบ้างไหมครับมีครับผม เครียดตลอดเวลาเลย
เครียดนะเออใช่
เครียดทุกวันเลย
ก็ทำการบ้านกันค่อนข้างถือว่า
เออ
หนักเพราะว่าตัวละคร มันไม่เหมือนกันอะหมายถึงว่าไม่เหมือนตัวเราอะ
อืม
มันก็เลยค่อนข้างใช้เวลาในการทำความเข้าใจความความแบบแบบทำความเข้าใจความรู้สึกแล้วก็ความคิดของตัวละครเยอะครับเราก็จะแบบมีเครียดบ้างแบบ
อืม ใช่ อืม
สมมติเราเล่นแบบนี้ไปแล้ว อ่า acting coach ก็จะบอกว่าไม่ มันไม่ใช่แบบนี้อะไรเงี้ยเออมันมันก็มีการเข้าใจผิดอยู่บ่อยครั้งมันก็เป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเครียด
อืม อืม ใช่ แล้วนอกจากเครียดบทแล้วก็ยังเครียดเรื่องการแสดงด้วยเนาะเพราะว่า
ใช่
เออเข้าเซตครั้งแรกก็โอ๊ยประหม่าจังเลยแบบทำอะไรวะทำงี้ ทำงี้จะดูดีไหมทำงี้จะเล่นออกมาได้ดีไหม
อืม
ก็สรุปออกว่าว่าดูไม่ดีนะครับผม
ใช่
น่าอุบาท
หาไม่จริงก็น่ารักดีออก
ในส่วนของ อ่าใช่ครับผม
Next question
น่ารักน่ารัก อ่า อ่าอันไหนดีอ่ะ โอม to save new series
โอ้
series อะไรดีอีกครับ
โอ้
ดีมไน เป็นซีซั่นสองของ Night Dream นะครับ
<laughs>
เออ
อันนี้อันนี้ต้องรอติดตามครับ อาจจะ
อืม
ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่งจะมีหรือเปล่าต้องรอติดตามก่อน
ใช่ผมรอให้ Night Dream มันย่อยก่อนเนาะ
เพราะเราอยากให้มีเหมือนกัน
อืม ต่อไป อืมช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะงานมีปัญหาตรงไหนไหม support นะช่วงนี้เรื่อยๆเลยเนาะไม่ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ครับผม
สนุกดีครับกับการทำงานนะฮะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ชีวิต flow
เราไม่ค่อยเอาจริงๆเราก็ไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานขนาดนั้นอยู่แล้วเอาจริงๆเซฟ
อืม
มีปัญหาช่วงตอนถ่ายซีรีส์อย่างเดียวก็คือนอนไม่ค่อยหลับนะครับ เราก็จะนอกรอบมาถ่ายซีรีส์ก็คือ
อืม
ตื่นตีไม่ไม่ใช่สิตื่นแปดโมงเช้าวันนี้แล้วก็หลับอีกทีหนึ่งตอนห้าทุ่มของอีกวันหนึ่งเที่ยงคืนของอีกวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นมากกว่า
อืม แต่ปัญหาตอนนี้คือหิวมาก
เพก็พาย
หิวหิวข้าวปะ
ชกึบ นิดหน่อย
งั้นเราสั่งมากินแล้วกัน
โอเค next question
เอ้ย อืมอยู่กันแค่สองคนเหรอใช่ครับผมตอนนี้อยู่แค่สองคนอยู่ห้อง
เห็นมีคนอื่นอยู่ด้วยเหรอครับ
พี่เก๋ไง <laughs> พี่เก๋ที่อยู่ใต้เตียงตอนตีสาม
คืออะไรอ่ะคืออะไรอ่ะกลัว
Next question นะครับผมตู้เซฟไม่ค่อยเก็ตช่างมันเถอะครับอืมอ่าได้พักผ่อนกันบ้างไหมครับเป็นห่วงนะกินอิ่มนอนหลับครับผมไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับอืมนอนหลับไหมหลับ
หลับปกติตอนช่วงนี้หลับเร็วมากแบบก่อนเที่ยงคืนก็หลับแล้วครับ
เออเหมือนกันเลยเพราะว่า
โอ้โห
<laughs> จริงๆจริงๆใครมันจะไปนอนตีสามก็นอนเที่ยงคืนจริงๆอ่ะมาคงมาฮืออะไรเหรอโอ้เออ Any couple events in February?
We're still not sure about the plans.
อืม
Do we?
No.
Um, yeah, as the present, we still like don't know about the event in the future.
Yeah, we still don't know about our schedule.
Yeah, but please,
As soon as we know, we'll let you know as soon as possible.
yeah, you can follow the news from this Instagram, Rookie Thailand Instagram fan page.
Is this the first time you team up as a couple? Like, like in like on live, right?
This is the first time. I mean, our
Right.
is it the first time that you team up as a couple?
No.
Oh, I,
Oh, oh, he he meant he meant series.
I, I yeah, I, I think he means series.
Uh, yeah, this is the first time. This is the first.
Yeah, this is our first time, but it's been we've been work together as like a year before.
Yeah. Yeah, but we've been together like all the time, you know.
Yeah.
Yeah, there's nothing new about here. อ่าน้องมีโอกาสจะเก็บโปรเจกต์ตุกๆบ้างไหมคะไม่ได้ไปสักทีนี่อ่ะ
เออมันยังไม่ว่างเลยอ่ะ
อืม
เศร้ามากเลยอ่ะเราจะต้องไปเก็บโปรเจกต์ตุก
แต่ว่าอยู่แค่นี้เองนะแต่ว่าไม่แบบคือมันมัน
ๆแต่วันนี้เราไปดูไหมแต่ว่ามันจะเป็นรูปถ่ายตอนกลางคืน
อ๋อไม่ไม่น่าทันนะ
อ่ะเราลองลองไปดูก่อน
คือคือโอมอะอยู่แถวนี้ใช่ปะ <laughs> ก็ยังไม่เคยเจอยังไม่เคยเดินเจอด้วยตัวเองเลยอะ
อืมแต่ว่าเซเว่นไม่ค่อยได้มาเก็บโปรเจกต์ตุกๆเลยเพราะว่าช่วงเนี้ยงานเยอะมากๆจริงๆงานรีวิวแล้วมันต้องอยู่แต่ที่ห้องถ่ายคลิปตลอดเวลาเลย
อ๋อใช่ครับช่วงนี้ช่วงนี้ตู้เซฟทำงานหนักมากนะครับผม
ใครติดตามไอจีอยู่ก็จะรู้นะครับว่าโพสต์ทุกวันเกือบทุกวันในส่วนของงาน
อืม ใช่ครับผมแต่ว่าคือเราก็คุยตลอดแหละว่าจะไปเก็บตุกๆวันไหนด
ใช่ใช่
ี
อืมจะหมดเดือนแล้วอะ
นะครับ อืมมันหมดสามสิบเอ็ดนี่
ยา
วันนี้วันนี้วันนี้อะไร
ยี่สิบเจ็ด
ก็อาจจะวันพุธนะครับผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าจะพยายามให้ได้นะครับ
จะพยายามไม่ได้ครับ
อืม
ขอโทษด้วยครับที่มันช้าขนาดนี้
อืม so sorry นะครับ ชอบซีนไหนมากที่สุดครับ มีคนถามมา
อ๋อซีนที่ชอบมากที่สุดเหรอโอมก่อน
ผมชอบซีนที่ทะเลาะกับพ่อนะครับผมถ้าคือเป็นคำถามที่โดนถามหลายรอบมากนะครับผมแล้วก็ตอบซีนนี้เหมือนกันทุกครั้งเลย <laughs> ซีนที่ทะเลาะกับพ่อนะครับ ก็คือซีนที่อยู่ในเอ่อ Final อี พี นี้แหละครับ ใครอยากเห็นโอมตีกับพ่อแบบมันๆก็ไปดูนะครับผม
ว้าว
เฮ้ย
ส่วนของเซฟเซฟชอบซีนที่โรงพยาบาลที่สุดหมายถึงว่าซีนที่ร้องไห้กับไนท์
อะไร ร้องไห้ร้องไห้
เล่าอีกครั้งหนึ่งไม่รู้ว่าเออจริงๆเหมือนจะเคยเล่าไปในรายการแล้วแต่ว่าซีนที่ร้องไห้กับไนท์คือเป็นซีนที่ปั๊บเป็นซีนที่ไนท์ต้องไม่ร้องไห้ จะมีแค่ดรีมที่ร้องไห้คนเดียว
อืม
แต่วันนั้นมันเหมือนแบบมันเล่นอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยจนแบบหมายถึงว่าเราเราเรื่องราวที่ทำให้เซฟร้องไห้มันค่อนข้างแบบ sensitive มันเป็นเรื่องเรื่องจริงหมายถึงว่าเราใช้เราใช้ความรู้สึกจริงๆเข้ามาในการถ่ายทำอะไรเงี้ยก็เล่าเล่าเล่าสุดท้ายเขาอินด้วยแล้วเขาก็ร้องไห้มาไม่มีไม่มีในไม่มีซีนนี้ในซีรีส์นะหมายถึงว่าในตัวนิยายนะ
พูดได้ว่าเราสามารถลงลงลง detail ได้ปะ
ว่า
ว่าที่ตู้สร้างสิ่งขึ้นมาในหัวเลยว่าแบบมีคนเสียจริงๆแล้วโอมก็เชื่อจริงๆก็เลยคิดว่าแบบเอ้ยสงสารตู้เซฟว่ะ
ร้องไห้เพราะอะไร อ๋อ ใช่คือซีนนั้น คือณเวลานั้นการทำการแสดงบางทีมันต้องหยิบยืมภาพความจริงมาใช้ใช่ไหมครับซึ่งในณซีนนั้นมันคือซีนที่คุณพ่อกับคุณแม่ของของของดรีมอะเสียชีวิตแล้ว
บายบาย อืม
เราก็เลยจินตนาการภาพว่าแบบคนคนนั้นคือแบบพ่อกับแม่ของเราจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้มีโอกาสได้บอกรักเขาเลยอะไรเลยอะไรเงี้ยเทียบเคียงแล้วก็เล่าเล่าเล่าซึ่งตอนที่เราเล่าอ่ะกว่าจะร้องไห้มันเป็นเรื่องจริงแล้วเขาก็คงฟังแล้วเขาคงอินมากๆก็เลยนาย
อืม คือคือตอนไม่รู้ว่าคิดว่าเรื่องจริงก็เลยร้องไห้ออกมาด้วย
ทุกคน ทุกคือเขาตัดมาทุกคนรู้ป่าวว่าตอนที่เราคุยกันน่ะเราไม่ได้เรียกชื่อไหนกับดิม
นี่คือโอม
โอ้ยตู้เซฟไม่แต่ว่าเนี่ยคลิปเนี่ยคลิปเลยเป็นดีมมาแต่เนี่ยอยู่ดีๆก็พูดว่าชื่อเซฟออกมาแต่ไม่ได้พูดชื่อออกไปเพราะรู้สึกว่าตัวเองก็ยังเป็นดีมอยู่
คิดว่ามันเป็นเรื่องจริงอะ
อืม
ก็ได้นะครับผมก็อาจจะได้เห็นน้ำตาไนท์กับน้ำตาดรีมพร้อมกันนะครับอืมมีหลายคำถามมากเลยตู้เซฟเลือกสิ
ก็ อีกสิบห้านาทีซีรีส์ก็จะเริ่มแล้วนะครับเราจะอยู่ตรงนี้กันอีกกันอีกสักประมาณห้าคำถามแล้วเราก็
เออ พี่โอมครับพี่ตู้เซฟเกิดวันไหนจำได้เปล่าสิบสองพฤษภา
ว้า
ใช่ปะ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 
ถูกต้องถูกต้อง
นี่นะผมแล้วโอมเกิดจะรู้ได้ไงกี่โมง
กี่โมง <laughs> โอมเหรอ
สิบเอ็ดโมง
โอมเกิดวันที่เท่าไหร่อ่ะ
คือจำง่ายมากเป็นเลขที่ง่ายมาก
เลขที่ง่ายมาก
ไม่บายแล้วโอ้จำไม่ได้
ธรรมดาขอเดาเดือนก่อนพฤษภาเดือนอะไรลืมไปแล้วว่า
บาย บายบาย
เวอร์มากแล้วคนไม่จำวันเกิดคนน่ะ บอกก่อนนะเดือนหรือว่าเดือนตุลา
เราเล่นเราเล่นเราเล่นโคตรไกลเลยตุลา
ก็จำได้ว่าอ๋อเกิดก่อน
เออ
เมษาเหรอ
อืม
วันไหนอะ ก่อนอยู่สงกรานต์เหรอ
อืม
เพราะจำได้ลางๆแล้วมันคือเดือนเมษาแล้วก่อนอยู่สงกรานต์เพราะว่าวันนั้นครั้งแรกคือมา Happy Birthday แล้วก็หยุดยาวต้องรีบมา hap ก่อน
อืม
นั่นคือวันที่ ทำไมถึงจะมันทำไมทำไมถึงบอกว่าจำง่ายสิบสามเมษา ทำไมถึงจำง่าย
เป็นเลขตัวเดียว
เก้า
ถูก เออ ถือว่าจำได้แล้วกันนะ
นี่ next question อีกห้าอีกห้าคำถามแล้วกันครับ
อืม อืม หัวยุ่งมากเลยอะ อ๋อ พี่ออมพี่เซฟเป็นไงบ้างช่วงนี้เหมือนตอบไปแล้วป่ะคำถามนี้
เอาไปเลย
เรื่อยๆครับเรื่อยๆเรื่อยๆ
เรื่อยๆเรื่อย
อืมสนุกดีครับ อืม เอ่อ
ๆเลือกเยอะมาก
มันคำถามมันซ้ำไง
เวลาว่างๆชอบทำกิจกรรม
ชอบทำกิจกรรมอะไรคะ
นอน
เล่นเกม
นอน
<laughs> เล่นเกม
อันนี้ส่วนมากจะนอนครับ
จริงเหรอ ดู เออใช่นอนนอน
แต่ว่าไม่ค่อยมีเวลานอนไงปกติไม่ค่อยมีไม่ค่อยได้นอนก็เลยส่วนมากก็เลยจะนอน
เพราะว่าช่วงนี้ทำงานเยอะหรือเปล่า
อ๋อแล้วก็ดูซีรีส์ช่วงนี้ติดซีรีส์เรื่อง สัตว์ประหลาด แห่งกองชองกองชอง
<laughs> อะไรอ่ะ
จำไม่ได้จำชื่อเรื่องไม่ได้อะแต่ว่ามันคือเรื่องที่พักซอจุนเล่นกับ
What
ฮันโซฮีอ่ะ ดูซีรีส์ดูซีรีส์
ไปไปตามดูกันได้นะครับ
Night Dream นะครับ
อืม <laughs> ใช่ ใครจะไปดูไปดูละเออตอนละนิดเดียวเองแต่แป๊บเดียวก็จบแล้ว
อยากกินอกไก่ อกไก่ปั่น
ก็เดี๋ยวไปซื้อ อกไก่ยังต้องมีคนหมัก ซีร้องให้น้องดีมนึกถึงอะไร ตอบไปแล้วนี่
ใช่ <laughs> นึกถึงป้าปา
ไม่ได้นึกถึงให้โรมันตีเขาตายใช่ไหม
อ๋อไม่รู้ไม่
<laughs> จะได้ร้องไห้ um what what was the most memorable thing about filming final E P?
Filming Final อี พี
I'm not sure about final E P because
Yeah,
because uh we don't we didn't
we gonna watch it later.
film.
<laughs> I mean, we didn't watch any episode before you. I mean, we are we are also the watcher, you know.
So the same time as you guys.
Yeah. <laughs> Never watched it before.
Next question. So I think the memorable thing of the final E P is our our every every moment.
Recap ปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาหน่อยครับ พี่ตู้เคยทำ ไอ จี recap ไปแล้วนี่
ใช่ สามารถไปเอาเซฟได้ที่เอ่อโพสต์ที่มันมีคำว่า สองพันยี่สิบสาม นะครับ แต่ว่าอ่าพูดสั้นๆว่าเป็นปีที่ได้เรียนรู้อะไรเยอะมาก แล้วก็เป็นปีที่เติบเรียกได้ว่า รู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้นอย่างอย่างจริง ๆ แบบมีอะไรให้เราให้เราได้เติบโตว่างั้นดีกว่า
ครับ
เพราะได้ว่ายี่
ของ ของโอมก็คล้ายๆกับพี่ตู้นะครับผมเป็น เป็นปีที่เรามีความสุข แล้วก็มีความเศร้า
อืม
ก็ปกติว่า <laughs> ก็เหมือนปีอื่นแต่ว่า
ก็เป็นเหมือนทุกๆปี
แล้วมันก็เป็นปีที่เออเราได้โตขึ้นนะครับผมได้ ได้เจอผู้คนมากมาย ได้จากลาผู้คนมากมาย
เจอแล้วจาก
เป็นปีที่ให้บทเรียน
เจอแล้วจาก
ครับผม ก็เป็นปีที่ไม่แย่ แล้วก็หวังว่าปีนี้จะเป็นปีที่ดีขึ้นนะครับผม
โอเค
หิวข้าวมากเลยพี่ตู้
ใช่ อีกหนึ่งคำถามไหม
อันอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายนะครับผมเดี๋ยวโอมกับพี่ตู้จะไปกินข้าวก่อนนะครับ เพราะว่าหิวมาก อ่า ให้พี่ตู้เลือกเดี๋ยวโอมเลือกเดี๋ยวละ
อืม ยากจัง อุ๊ย กดผิดอ่ะ Will there be a second drama? He's still not sure about that. Um, we hope so. ตอบได้ดี
Yeah, we hope so.
Yeah, we hope so.
If we got a chance, we would definitely do it.
Yes.
Yeah, but sometimes
We're like really, I would say that we're really comfortable to work together. Like never, well, as a working part, we used to fight, but
fight each other.
yeah, we, we, we fight each other, right?
<laughs> Oh, really? Oh, yeah, yeah.
But
We used to fight each other.
every time we fight, we get we get more closer. Like there's thing we we discuss about thing that we fight. So
Okay.
like yeah, I we มันจะมันจะพูดคำว่าอะไรดีอะเราจูนกันภาษาอังกฤษคืออะไร
Um, we get more compatible with each other.
Mm, I would say that we got like synergy.
Yeah, we we fight, we blend.
We have like a synergy to work together. We we are free. We are open for everything. Like if we fight, but we we never fight hard because we have like I I I guess it's because like we are trying to understand each other.
And we talk all time. So yeah, that's the way we get closer to each other and yeah.
Yeah, that's about it.
Yeah, so if the next chance, next next opportunities come, definitely we will work together. 맞아요? Right?
Yeah. จบ session session สุดท้ายดีกว่า
อืม
โอ้ยเป็นไรอ่ะ
ไม่รู้
โห ตัวเบามากแบบ
<laughs> So โอเคครับ so วันนี้นะครับก็อย่าลืมทุกคนอย่าลืมไปดู Final อี พี นะครับมันจะเป็น อี พี สุดท้ายของเราสองคน แล้วก็
ครับผม
ใน Dream ก็เรียกได้ว่าถ้าสมมุติว่ามันไม่มี rerun ก็จะจากลาจากจอกันไปแล้ว แต่ว่าในเมื่อมันยังมี rerun อยู่ก็ทุกคนก็จะยังสามารถดูใน Dream ได้ซ้ำไปซ้ำมานะครับรวมถึงพวกเราเองก็เช่นกัน ด้วยมีหลากหลายคนอยู่ในซีรีส์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวเพื่อนๆของเรา น้ำปิง เจฟ
อืม
ฟรอง ออมสิน จีน่า
อืม
มีใครกันเราสองคน ตัวละครมีไม่เยอะเลยในเรื่องนี้นะครับ ก็อย่าลืมติดตาม support ผลงานของทุกๆคนคนอื่นๆ ซึ่งก็ แต่ละคนก็คงมีผลงานของแยกๆกันไป ก็อย่าลืม support พวกเขานะครับ แล้วก็ขอบคุณที่มา support พวกเราเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับนะ International Part
ครับผมโหให้แพ้เมื่อกี้อ่ะ
อะไรก็ได้
Okay, um, uh, finally, we would like to like invite you guys out to um, rewatch our series Night Dream for the last episode.
Yeah.
Yeah, we own tooosafe and every other people that who has like um
Be part of our series.
yeah who has credit in our series. Yeah.
Yeah, like we really proud. What kind of can we say proud?
We're really proud and
Proud?
and we are really grateful to work with each other and with all of them, and we would like to express our, our gratitude and our sincere
Yeah. Uh, yeah, we put our heart and soul of this series, but you know, this is our first series, so there will be so many mistakes.
to them. Yeah.
I'm not sure, maybe there's no mistakes, but
They are.
yeah, I think it's a good step of us
Yeah, but
in this
mistakes sometimes doesn't mean bad. <laughs> It's just us being us, you know.
yeah series. Yeah, so ซีรีส์จบแต่ว่าพวกเราก็ยังไม่ได้จบกันไปไหนนะครับ เราสองคนก็ยังเป็นเพื่อนกันอย่างนี้จบเหมือนเดิม
ครับผม ใช่ ก็เป็นวันที่จะ
So อ่าพูดก่อนพูดก่อน
ก็เป็นวันที่จะส่งไนท์กับซีรีส์นะครับผมแล้วก็ส่งดรีมกับซีรีส์
ก็ไม่ได้ส่งกลับหรอก เราจะได้เห็นพวกเขาเติบโตนะครับแล้วก็ได้ดูตอนจบมันก็จะเป็นตอนจบของของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ดูซีรีส์ของเรานะครับ Thanks thank you thanks to all of you guys
Thank you so much.
supporting us. Love you. I love you also.
Yeah, don't forget to tune in at Youku International application for our Night Dreams.
Yeah, three uh, eight.
Yeah, it's in five minutes, you guys, you know.
Yeah.
อีกห้านาทีนะครับ ตอนสุดท้ายจะออนแล้วนะครับ ไปดูกันได้ที่แอป Youku นะครับผมใครที่ยังไม่มีก็อย่าลืมไปโหลดกันนะครับผม
อยากเจอทุกคนในชีวิตจริงด้วยนะจริงๆแล้วว่า We really want to meet all of you guys, but <laughs>
ครับผม
yeah,
ไปกินข้าวกัน อยู่
someday we'll meet. Yeah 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 okay, bye bye.
บ๊ายบาย Thank you for coming.